น้ำอยู่บนฟ้าเป็นละอองเป็นไอ ฉันจะบินไปหาบนนภาทันใด แล้วโปรยเกลือผงหรือโซเดียมคลอไรด์มันจะดูดความชื้นเป็นหยดน้ำเป็นก้อนเมฆ
เมฆก้อนน้อยๆคอยเครื่องบินมาเอาใจ โปรยเข้าไปอีกครั้งด้วยแคลเซียมคลอไรด์มันจะดูดความชื้นเป็นหยดน้ำเม็ดใหญ่ หล่นมาชนเม็ดเล็กสะสมเป็นเมฆอ้วน
แคลเซียมคลอไรด์ทำให้เมฆร้อน อากาศในก้อนเมฆจึงไหลไปมา ก่อเมฆให้สูง สูงไว้รอท่า เป้าหมายข้างหน้าพวกเขา นั้นเฝ้ารออยู่ ขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินสองลำ ลำหนึ่งอีกครั้งโปรยโซเดียมคลอไรด์มันยิ่งดูดซับน้ำทำให้น้ำเป็นเม็ดใหญ่ ร่วงหล่นมารวมกับหยดน้ำในก้อนเมฆ
ส่วนอีกลำหนึ่งนั้นเราก็โปรยยูเรีย มันจะดูดความร้อนให้เมฆเย็นทันใด เมฆจะลอยต่ำลงเข้าไปใกล้จุดหมายและตกตกเป็นฝนให้คนได้ช่ำและตกตกเป็นฝนให้คนได้ช่ำและตกตกเป็นฝน ผู้คนชื่นช่ำ